สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับวันนี้ผมมาอยู่กันที่โกดังเก็บสินค้าหรือว่าโกดังสต็อกถังฉีดโฟมสองร้อยลิตรของเรานะครับซึ่งเป็นโกดังที่ใหญ่นะครับแล้วก็สต็อกถังเนี่ยเยอะจำนวนมากที่สุดนะครับที่อยู่ในโกดังนี้นะครับถึง หนึ่งพัน ใบเลยเดี๋ยวเรามาดูครับว่าสต็อกถังเราวันนี้มีเยอะมากแค่ไหนและฉีดโฟมใส่ถังเป็นไงครับตามมาดูกันเลยครับ นี้เราสั่งเข้ามาเพิ่ม อีกสามร้อยใบนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ก็มีมาลงอีกประมาณสองร้อยใบเดือนเดือนนึงอ่ะเกือบพันใบเลยครับบางเดือนก็พันกว่าใบขึ้นไปนะครับที่เราทำการจำหน่ายถังนะครับฉีดโฟม อันดับหนึ่งในประเทศแล้วก็จำหน่ายได้เยอะที่สุดในประเทศนะครับเนี่ยครับดูครับอันนี้คือสต็อกถังนะครับที่ลูกค้ามีบางส่วนที่จองแล้วก็เราฉีดเพื่อว่าเพื่อไว้รอรองรับลูกค้าให้ลูกค้ามาซื้อหรือว่าสั่งกับทางเราได้นะครับเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเจ้าเดียวนะครับที่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศแล้วก็จะสต็อกกล้าจะสต็อกอะเยอะเป็นพันพันใบอย่างนี้นะครับนี่ครับ ท่านใดนะครับที่ซื้อถังกับเรานะครับก็หมดกังวลได้เลยครับเรื่องการฉีดโฟมถังไม่เต็มนะครับหรือว่ามีการยัดไส้นะครับไม่ว่าลูกค้าจะเจอที่ไหนมานะครับฉีดไม่เต็มหรือว่ามีการยัดไส้มาครับแต่มาซื้อกับเรานะครับหมดกังวลและหายห่วงได้เลยครับเรามีการรับประกันนะครับถ้าฉีดไม่เต็มหรือว่า ซื้อไปแล้วมีการผ่าดูมีมีการยัดไส้หรือว่าข้างในไม่เต็มไม่มีโฟมไม่เต็มนะครับเราสามารถให้ลูกค้านะครับคิดเงินกับเราได้เลยใบละ หนึ่งหมื่น บาทครับเราการันตีครับสามารถมาเคลมคืนกับเราโดยเราจะจ่ายเงินให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทถ้าซื้อไปแล้วนะครับจากบริษัท Combination Group แล้วไปเจอถังที่ฉีดโฟมไม่เต็มถังที่ฉีดโฟมแล้วมีขยะอยู่ข้างในนะครับ มาเคลมกับเราเราให้ หนึ่งหมื่น บาทต่อใบนะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาซื้อได้เลยนะครับกับถังฉีดโฟมสองร้อยลิตรนะครับซึ่งมีจำนวนการขายเยอะที่สุดในประเทศไทยและเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆจากบริษัทเรานะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทีมงานบริษัทเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัท Combination Group นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ